บ้านตะคอคีตั้งอยู่กลางดงมีผู้อยู่อาศัยประมาณสิบหลังคาเรือนชาวบ้านประกอบอาชีพปลูกข้าวไร่ผักผลไม้และหาของป่ามีความเป็นอยู่อย่างสงบสุขสันโดษตามประสาชาวดอยเรื่อยมา แต่แล้วคืนวันหนึ่งก่อนจะถึงพิธีเซอร์โคะหรือพิธีไหว้ผีประจำหมู่บ้านสามวันพ่อลุงพระเดหัวหน้าหมู่บ้านได้ฝันประหลาดคือฝันว่าแกได้เดินผ่านไปทางศาลผีซึ่งปลูกอยู่ใต้โคนต้นตะเคราะห์ทางทิศตะวันตกด้านหลังหมู่บ้าน ทันใดนั้นแกก็ต้องตกใจชะงักกึกเพราะได้เห็นภูตผีรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนตนหนึ่งก้าวออกมาดวงตาทั้งคู่ของมันลุกโชนแดงโพลงราวกับเปลวไฟ พ่อลุงพระเดใจหายวาบพยายามจะถอยหลังหนีแต่ก็ไม่อาจจะขยับตัวได้ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนต้องมนต์สะกด สูเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหม เจ้าภูตผีตนนั้นถามและจ้องมายังข่มขู่ ใช่ใช่เขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแห่งนี้ ลุงพระเดตอบด้วยความกลัว งั้นก็ดีแล้วสูจงฟังข้าพิธีเซอร์โคะที่จะถึงนี้ให้สูและลูกบ้านของสูจงเซ่นสังเวยข้าด้วยควายหนุ่มและจะต้องเซ่นสังเวยทุกๆสามเดือนนับแต่นี้ไป ลุงพระเดพอได้ฟังก็ตกใจรีบแย้งขึ้นทันทีว่า พิธีเซอร์เคาะของหมู่บ้านเฮาจัดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นและเซ่นสังเวยด้วยเนื้อไก่เก้าตัวไม่เคยเซ่นด้วยควายเลยควายเป็นของมีค่าและหายากหมู่เฮาจะไม่เอามาเซ่นสวงสูเป็นใครหรือ ข้าคือผีหลวงตนใหม่จะมาอยู่ที่นี่แทนตนเก่าเจ้าตนเก่านั่นข้าไล่มันไปอยู่ที่อื่นแล้ว ข้าเป็นใหญ่ที่นี่หากข้าต้องการสิ่งใดพวกสูต้องทำตามจะขัดขืนไม่ได้จำไว้นะพิธีเซอร์โคะที่จะถึงนี้จะต้องเซ่นสรวงข้าด้วยควายหนุ่มและต้องทำทุกสามเดือนหากไม่ทำข้าจะเอาชีวิตคนในหมู่บ้านแทนไม่เชื่อก็จงคอยดู มันพูดตะคอกข่มขู่ด้วยน้ำเสียงท่าทางที่ดุดัน พอฝันมาถึงตอนนี้ลุงพระเดสะดุ้งตื่นความรู้สึกคล้ายกับว่ามันเป็นความจริงไม่ใช่ความฝัน ลุงพระเดกลัวจนตัวสั่นนอนไม่หลับเลยตลอดทั้งคืน ครั้นพอรุ่งแจ้งแกจึงตัดสินใจตีเกราะรัวเรียกประชุมลูกบ้านเป็นการเร่งด่วนเหล่าลูกบ้านพอได้ยินเสียงเกราะก็พากันมาประชุมด้วยความสงสัยแปลกใจ มีเรื่องอะไรเหรอพ่อลุงเรียกประชุมทำไม ชาวบ้านพากันถาม ก็เรื่องพิธีเซอร์เคาะไหว้ผีประจำปีของหมู่เฮานั่นแหละเมื่อคืนผีผีมันมาเข้าฝันข้ามันบอกว่ามันต้องการกินเนื้อควายหนุ่มทุกๆสามเดือนหากไม่ทำตามมันจะกินคนแทน ลุงพระเดเล่าความฝันอันลี้ลับของตนให้ลูกบ้านได้ฟังด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดพวกชาวบ้านพอได้ฟังส่วนหนึ่งก็เชื่อแต่อีกส่วนหนึ่งก็ไม่เชื่อพวกที่ไม่เชื่อก็ขัดขึ้นว่า ลุงพระเดจะไปเชื่ออะไรกับความฝันเล่าไหว้บูชาด้วยไก่เก้าตัวอย่างเดิมก็ดีอยู่แล้วหากไปเชื่อผีหมู่เฮาจะพากันลำบากจะไปหาควายหนุ่มที่ไหนมาเซ่นผีได้มันเกินกำลังของหมู่เฮานะ นั่นนะเซ ลุงพระเดอย่าไปเชื่อเจ้าผีในความฝันนั่นเลย ลุงพระเดครั้นได้ฟังลูกบ้านพากันทัดทานเช่นนั้นก็เห็นด้วยเพราะแกเองก็ไม่อยากจะเซ่นสังเวยผีด้วยควายแกจึงพูดขึ้นในที่ประชุมว่า งั้นก็ได้ตกลงว่าจะทำพิธีตามเดิม ดังนั้นพอถึงกำหนดวันพิธีเซอร์โคชาวบ้านจึงเซ่นสรวงผีด้วยไก่เก้าตัวซึ่งพิธีกรรมในวันนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่พอตกกลางคืนกลางดึกลุงพระเดได้ฝันร้ายอีกคือฝันว่าเจ้าภูตผีตนนั้นมันได้มาหาแกที่เรือนยื่นหน้าลอยเข้ามาทางหน้าต่างพลางข่มขู่ขึ้นว่า พวกสูกล้าขัดคำสั่งข้าข้าจะลงโทษข้าจะเอาชีวิตของพวกสูสามคนคืนละคนนับตั้งแต่คืนวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พอเที่ยงคืนข้าจะส่งนกแสกผีบริวารของข้ามาเรียกวิญญาณหากมันบินมาจับหลังคาบ้านของใครและส่งเสียงร้องคนในเรือนหลังนั้นคนหนึ่งจะต้องตายคอยดูจงคอยดู เจ้าภูตผีตนนั้นข่มขู่ด้วยน้ำเสียงที่ดุดันเหี้ยมเกรียมแล้วหายวับไป ลุงสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัววิตกกังวล ภาพและน้ำเสียงของเจ้าผีร้ายตนนั้นมันแจ่มชัดมากราวกับไม่ใช่ความฝันรุ่งเช้าวันต่อมาลุงพระเดจึงได้เล่าเรื่องนั้นให้ลูกบ้านฟังด้วยความรู้สึกที่หวาดหวั่น ภูตผีตนนั้นมันขู่ข้ากลัวว่ามันจะเป็นความจริงจะทำยังไงกันดี ชาวบ้านพอได้ฟังก็ต่างมองหน้ากันไปมาทุกคนต่างพากันวิตกกังวลเพราะรู้ดีว่าลุงพระเดนั้นแกเป็นคนเชื่อถือได้ไม่เคยพูดเลาะและเหลวไหลเลย โธ่ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ชาวบ้านหลายคนต่างปรึกษากันอย่างเป็นทุกข์แต่แล้วทันใดนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อตะเก๋อตะเก๋อได้พูดขึ้นอย่างไม่พอใจและไม่เชื่อถือว่า โอ้ยลุงพระเดลุงนี่ฝันเรื่อยเปื่อย ครั้งที่แล้วก็ฝันว่าผีจะมาขอกินควายพอหมู่เฮาไม่ทำตามก็ไม่เห็นจะมีอะไร แล้วคืนนี้ก็ฝันว่ามันจะส่งนกผีมาเรียกเอาวิญญาณคนอีกมันจะเกินไปแล้วมั้งเฮาไม่เชื่อหรอกหากมันมาจริงก็ขอให้มันไปที่เฮือนของเฮาสิเฮาจะยิงมันให้ตายนกผีก็นกผีเถอะเฮาไม่กลัวหรอก ตะเก๋อพูดท้าทายเสียงดังยังไม่เกรงกลัว ข้าก็ไม่รู้แต่ข้าฝันอย่างนี้จริงๆข้าไม่อยากจะให้เกิดเรื่องร้ายในหมู่บ้านของเฮาหรอก ลุงพระเดชพูดอย่างอัดอั้นตันใจ พวกลูกบ้านก็ต่างพากันวิตกกังวลไม่มีใครอยากให้ความฝันของลุงพระเดเป็นความจริง กาลเวลาค่อยๆผ่านพ้นไปในที่สุดก็ถึงเวลากลางคืนชาวบ้านทุกหลังคาเรือนนอนกันเงียบและเงี่ยหูคอยฟังครั้นพอใกล้เที่ยงคืนก็ต่างพากันผวา เพราะจู่ๆพวกหมาในหมู่บ้านก็ส่งเสียงหอนโหยหวนอย่างผิดปกติ มันหอนรับกันเป็นทอดๆตลอดหัวบ้านท้ายบ้าน แล้วครู่หนึ่งต่อมาเสียงที่ไม่มีใครอยากจะได้ยินก็ดังแว่วมาจากท้องฟ้ามืด มันดังมาแต่ไกลจากทางลำห้วยอันเป็นที่ตั้งของศาลผีทางทิศตะวันตกเสียงนั้นเป็นเสียงของนกแสกทุกคนที่ได้ยินต่างพากันใจหายวาบขนลุกสู้กรูเกลียวด้วยความสะดุ้งกลัว เจ้านกแสกผีตัวนั้นบินวนเวียนอยู่เหนือหมู่บ้านในระยะต่ำพลางส่งเสียงร้องเรียกขวัญอยู่ตลอดเวลาเหล่าชาวบ้านต่างกลั้นอกกลั้นใจคิดอยู่แต่ว่า อย่านะอย่าลงมาเกาะหลังคาบ้านของข้าเลยไปที่อื่นเถอะ บางคนทนฟังไม่ได้เอาไม้ตีเกราะเคาะฝาให้เกิดเสียงดังหวังจะขับไล่แต่ก็ไม่เป็นผลนกแสกผีตัวนั้นยังคงบินแทกถลาเงาปีกของมันพุ่งผ่านตัดกับแสงจันทร์เกิดเป็นเงาวูบวาบวูบวาบพวกหมาก็พากันหอนไม่ยอมหยุดแล้วฉับพลันมันก็พุ่งวูบลงไปจับเกาะหลังคาเรือนหลังหนึ่งซึ่งมุงด้วยหญ้าแฝกจนหลังคาสะเทือนไหวยวบ เรือนหลังนั้นเป็นเรือนของตาเกอคนที่ท้าทายภูตผีเมื่อตอนกลางวันนั่นเองตาเกอสะดุ้งคว้าปืนแก๊ปขึ้นมาได้ก็เปิดประตูวิ่งออกไปที่นอกชานเห็นเจ้านกแสกผีตัวใหญ่เกาะอยู่บนหลังคาดวงตาแดงโพลงกลอกกลิ้งไปมา ไปให้พ้นเจ้านกผี แกส่งเสียงตะโกนขับไล่พลางเหนี่ยวไกปืนยิงใส่ไปนัดหนึ่งแต่แต่ก็น่าประหลาดกระสุนเกิดด้านแม้จะเหนี่ยวไกซ้ำอีกสองสามครั้งแต่ก็ไม่เกิดผลแต่อย่างใด เจ้านกผีบนหลังคาอ้าปากส่งเสียงเขย่าขวัญกางปีกกระพือไปมาดังพึบพับพึบพับ แล้วทันใดนั้นเสียงลูกสาวก็ร้องเสียงหลงดังมาจากในเรือนว่า พ่อ พ่อจ๋ามานี่แม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ตาเกอวิ่งกลับเข้าไปในเรือนได้เห็นภาพร้ายนั่นคือได้เห็นเมียของแกกำลังดิ้นพลัดพลาดอยู่ในมุ้งตาเกอถลาเข้าไปหาหมายจะช่วยปฐมพยาบาลแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะเมียของแกดิ้นอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งสิ้นใจไปต่อหน้าต่อตา ช่วยด้วยช่วยเมียข้าด้วยเมียข้าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตะเก๋อร้องลั่นด้วยความตื่นตระหนกเพื่อนบ้านใกล้เคียงรวมทั้งลุงพระเดหัวหน้าหมู่บ้านก็ต่างพากันจุดคบไฟวิ่งมาดู ครั้นพอได้เห็นก็ต่างพากันอกสั่นขวัญหายตกตะลึงส่วนตะเกอก็คร่ำครวญว่า คุณพระช่วยความฝันของลุงพระเดเป็นความจริงเจ้านกผีมันมาเอาวิญญาณเมียข้าไปแล้วโธ่โธ่เอ๋ย เหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านต่างพากันขวัญหายหวาดกลัวเจ้าภูตผีร้ายไปตามๆกัน แล้วคืนวันต่อมาสิ่งที่ไม่อยากจะให้เกิดก็เกิดขึ้นจริงๆพอเที่ยงคืนตรงเจ้านกแสกผีลี้ลับตัวนั้นก็ส่งเสียงร้องเรียกขวัญเป็นวันที่สองเสียงของมันมีพลังอำนาจมากสะกดให้ชาวบ้านทุกคนต่างนอนคลุมโปงกลั้นใจไม่มีใครกล้าส่งเสียงหรือกระดุกกระดิกพวกหมาก็ผสมโรงหอนโหยหวนทำให้บรรยากาศภายในหมู่บ้านมีแต่กลิ่นไอของผีร้ายและความตาย เจ้านกแสกผีบินวนเวียนอยู่ครู่ใหญ่แล้วก็พุ่งลงมาจับหลังคาเรือนของลุงพระเดจนหลังคาเรือนสั่นไหวยวบเสียงปีกของมันกระพือดังพึบพับพึบพับลุงพระเดใจหายวาบแล้วบัดดลหลานซึ่งเป็นเด็กสาววัยสิบสามสิบสี่ปีของแกซึ่งนอนอยู่ในห้องก็หวีดร้องดิ้นพลัดพลาดราวกับปลาที่ถูกทุบแล้วอึดใจต่อมาก็แน่นิ่งดับชีพไปเป็นรายที่สอง ลุงพระเดและทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันต่างตะโกนด้วยความตื่นตระหนกลั่นไปในความมืด มันเอาหลานสาวข้าไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงหวีดร้องของคนหลายคนในเรือนของลุงพระเดดังลั่นไปทั่วหมู่บ้านระคนกับเสียงนกแสกผีที่บินห่างออกไปห่างออกไปในความมืด ชาวบ้านจุดคบไฟมาที่เรือนของลุงพระเดแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ต่างคนต่างสลดใจและหวาดกลัวต่อมรณะภัยอันลี้ลับนั้นมากยิ่งขึ้น เช้าวันต่อมาหลังจากจัดการฝังศพหลานสาวของลุงพระเดอย่างเร่งรีบแล้วทุกๆคนในหมู่บ้านต่างรีบเก็บสิ่งของสัมภาระเพื่ออพยพหลบหนีกันจ้าละวัน อยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบหนีไปขืนอยู่จะต้องเป็นเหยื่อผีรายที่สาม ลุงพระเดบอกเตือนลูกบ้านของตนให้อพยพทันทีชาวบ้านทุกคนต่างขวัญหายเก็บข้าวเก็บของเสียงร้องไห้คร่ำครวญอย่างอาลัยบ้านเรือนถิ่นที่อยู่ดังไปทั่วบริเวณ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษกองวัวต่างขนสินค้าทางไกลของนายฮ้อยหนุ่มซางอุ่นเปิงและคณะได้เดินทางผ่านมาถึงเขตหมู่บ้านตะคอคี นายฮ้อยหนุ่มได้เห็นชาวบ้านต่างอุ้มลูกจูงหลานและบ้างก็แบกขนสัมภาระอพยพเขาจึงได้หยุดกองวัวต่างแล้วทักทายไต่ถามยังแปลกใจขึ้นว่า โอ้มือโชเปอร์สวัสดีท่านทั้งหลายพวกท่านจะอพยพไปที่ไหนเกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านหรือ หมู่เฮาหมู่เฮาหนีผีในห้อยผีมันมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านของเฮาไปสองคนแล้วและคืนที่จะถึงนี้ก็จะมีรายที่สามหมู่เฮาอยู่ไม่ได้ต้องจำใจหนีไปให้พ้นจากอาถรรพ์ผี ชาวบ้านคนหนึ่งบอกถึงสาเหตุของการอพยพของพวกตน นายฮ้อยหนุ่มพอได้ฟังก็บังเกิดความเมตตาสงสารเหล่าชาวบ้านจึงได้เอ่ยปลอบโยนขึ้นว่า ท่านทั้งหลายไม่ต้องกลัวไม่ต้องอพยพหรอกจงกลับเข้าหมู่บ้านตามเดิมเถอะ คืนนี้หากเจ้านกแสกผีมันมาเฮาจะปราบมันเอง โอ้นายฮ้อยท่านเป็นหมอผีเหรอ ชาวบ้านพากันถามด้วยความยินดี เฮาไม่ใช่หมอผีแต่เฮามีอาคมสู้ผีได้ จริงเหรอนายฮ้อย ชาวบ้านยังคงลังเล จริงสิเฮาไม่เคยหลอกลวงใคร นายฮ้อยหนุ่มรับรอง ลุงพระเดหัวหน้าบ้านครั้นเห็นนายฮ้อยหนุ่มมาอาสาให้ความช่วยเหลือแกจึงพูดขึ้นว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันหากใครกลัวก็อพยพไปชั่วคราวก่อนไปอยู่ที่หมู่บ้านโกะบือนะ ส่วนข้าจะกลับเข้าหมู่บ้านไปคอยช่วยนายฮ้อยสู้กับผีมันเอาชีวิตหลานสาวของข้าไปข้าแค้นใจเหลือเกินข้าก็อยากจะไปสู้กับมัน และขณะนั้นตะเกอซึ่งอยู่ที่นั้นด้วยจึงพูดอาสาขึ้นบ้างว่า เฮาก็จะไปด้วยไปช่วยนายฮ้อยสู้ผีมันเอาชีวิตเมียของเฮาไปเฮาก็จะขอสู้กับมันเหมือนกัน และนอกจากนั้นยังมีอีกสองสามคนอาสาติดตามไปด้วย นายฮ้อยหนุ่มจึงพาคณะกองวัวต่างขนสินค้าของตนไปพักแรมใกล้กับหมู่บ้านบริเวณริมห้วยทางทิศตะวันออกจัดการตั้งค่ายพักแรมตอกหลักมนป้องกันภัยไว้ทุกทิศและมอบหมายให้ตาอินตะดูแลกองวัวต่างแทนแล้ว นายฮ้อยหนุ่มจึงชวนจายโพเดินเข้าไปสมทบกับลุงพระเดในหมู่บ้านทันที สภาพของหมู่บ้านยามนี้เงียบเชียบวังเวงเพราะปราศจากชาวบ้านอยู่อาศัย ลุงพระเดเห็นนายฮ้อยหนุ่มและจายโพเดินเข้าไปก็ดีใจถามว่า นายฮ้อย นายฮ้อยจะสู้กับมันที่ไหน และจะสู้อย่างไรมันเป็นนกแสกผีนะมันบินเร็วมาก นายฮ้อยหนุ่มเหลียวมองไปรอบๆเห็นมีลานกลางบ้านเป็นที่โล่งแจ้งเขาจึงได้บอกว่า เอาตรงลานนี้แหละพ่อลุงก่อไฟกองใหญ่ไว้หากมันมาจะได้สู้กัน ลุงพระเดชและลูกบ้านอีกสี่คนจึงช่วยกันขนฟืนแห้งมากองไว้กลางลานดิน พอฟ้ามืดก็จุดไฟให้ลุกสว่างโพลงขึ้นจนแสงไฟสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ มันมันจะมาตอนเที่ยงคืนนายฮ้อยนอนหลับเอาแรงกันก่อนเถอะเฮาจะผลัดเปลี่ยนกันอยู่ยามใกล้เที่ยงคืนเฮาจะปลุก ตะเกิดและชาวบ้านอาสาอยู่เฝ้ายามหมาหลายตัวซึ่งยังคงอยู่ในหมู่บ้านก็ต่างพากันมานอนอาศัยผิงไฟ ส่างอุ่นเปิงหลับไปพักใหญ่ครั้นพอใกล้เที่ยงคืนเขาก็ตื่นเองตามจิตที่กำหนดไว้ เห็นคนยามและลุงพระเดเผลอหลับกันไปหมดทั้งสิ้นนายฮ้อยหนุ่มสะกิดใจโพให้รู้สึกตัว แล้วทันใดนั้นเสียงร้องของนกแสกผีเรียกวิญญาณก็แว่วมาจากท้องฟ้ามืดทางทิศตะวันตก หมาหลายตัววิ่งพรวดไปโกงคอหอนเสียงโหยหวนคล้ายจะรู้ว่าภัยของภูตผีกำลังใกล้เข้ามา ลุงพระเดชและลูกบ้านผวารู้สึกตัวช่วยกันเติมฟืนเข้ากองไฟจนลุกโชติช่วงขวาปืนเตรียมพร้อมลุกขึ้นยืนแหงนมองไปบนท้องฟ้ามืด มันมาแล้วนายฮ้อยนั่นละเสียงของมันเจ้านกแสกผีล่าวิญญาณ ส่างอุ่นเปิงและจ่ายโพลุกขึ้นยืนเช่นกัน อึดใจเดียวเท่านั้นก็ได้เห็นเงาของเจ้านกแสกผีขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกางปีกร่อนร้องเป็นเสียงเขย่าขวัญ ยิงมัน ยิงมัน ลุงพระเดชตะโกนบอกลูกบ้านของตนด้วยความตื่นเต้นหมายจะยิงสู้แต่แล้วสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ก็เกิดขึ้นเพราะปืนของชาวบ้านทั้งห้ากระบอกนั้นยิงไม่ออกเลยลุงพระเดชและลูกบ้านตัวสั่นพับๆด้วยความหวาดกลัวลนลานร้องเสียงหลงว่า ปืนยิงไม่ออกมันเป็นนกผีมีอาถรรพ์ พูดไม่ทันขาดคำเจ้านกแสกผีตัวนั้นก็บินโฉบวูบลงมาอย่างดุร้ายจนกลุ่มชาวบ้านผงะหงายแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทาง กลับมานี่มาอยู่ข้างกองไฟเขาจะจัดการกับมันเองไม่ต้องกลัว นายฮ้อยหนุ่มร้องบอกลุงพระเดและลูกบ้านแล้วล้วงเอาหุ่นพยนต์เหยี่ยวตัวเล็กๆของตนออกมาพลางบริกรรมขว้างขึ้นไปบนท้องฟ้าร้องสั่งขึ้นว่า เหยี่ยวไฟอาคมเอ๋ยจงกำจัดเจ้านกแสกผีอย่าให้มันทำร้ายผู้คนได้อีกต่อไป สิ้นคำอธิษฐานสั่งเหยี่ยวไฟลงอาคมก็ขยายร่างกางปีกกว้างบินพุ่งวูบเข้าสกัดเจ้านกผีอย่างรวดเร็วต่างฝ่ายต่างโฉบเฉี่ยวจิกตีกันกลางอากาศและส่งเสียงกรีดร้องท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของลุงพระเดและลูกบ้านทุกๆคน เพียงครู่เดียวเท่านั้นเจ้านกแสกผีก็พบจุดจบมันถูกเหยี่ยวไฟอาคมของสางอุ่นเปิงใช้กรงเล็บกระชากจนปีกหักหัวพุ่งปักลงมากระแทกกับพื้นดินดิ้นเร่าๆแล้วแน่นิ่งไปท่ามกลางแสงไฟ ส่วนเหยี่ยวไฟอาคมของนายฮ้อยหนุ่มนั้นก็ยังคงบินร่อนร้องอย่างลำพองอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ กลับลงมาเหยี่ยวไฟอาคมเอ๋ยกลับลงมา นายฮ้อยหนุ่มร้องสั่ง เจ้าเหยี่ยวไฟลึกลับพุ่งวูบลงมากระพือปีกพึบๆอยู่บนพื้นดินเบื้องหน้าแล้วกลับกลายเป็นหุ่นพยนต์นกตัวเล็กๆนอนนิ่งอยู่อย่างน่าพิศวง นกแสกผีตายแล้วโอ้นายฮ้อยนายฮ้อยทำได้ยังไงหมู่เฮาฝันไปหรือเปล่านี่ ลุงพระเดชและลูกบ้านต่างพากันอัศจรรย์ใจ ส่างอุ่นเปิงเดินไปเก็บหุ่นพยนต์เหยี่ยวไฟอาคมของตนมาใส่ย่ามจากนั้นทุกๆคนก็ไปมุงดูซากของเจ้านกผี มันตายแล้วนายฮ้อย จ่ายโพเอาปลายดาบเขี่ย เอามันเผาไฟเสียให้มันมอดไหม้ไปพร้อมกับอาถรรพ์ของมัน ส่างอุ่นเปิงบอก จ่ายโพเอาปลายดาบทิ่มแล้วสะบัดมันลงกลางกองไฟ ทันใดนั้นสิ่งน่าพิศวงก็เกิดขึ้นอีกหนร่างของนกแสกผีตัวนั้นหายวับกลับกลายเป็นกลุ่มควันดำๆคล้ายภูตผีร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดสุดชีวิตแล้วพุ่งวูบหนีไปทางทิศตะวันตก นายฮ้อยมันกลายเป็นดวงวิญญาณหนีไปแล้ว จ่ายโพพูดอย่างประหลาดใจ ปล่อยมันไปให้มันกลับไปหาเจ้าพูดผีนายของมันมันจะแปลงกายเป็นนกไม่ได้อีกมันจะเหลือเพียงวิญญาณที่ไร้พิษสง ส่างอุ่นเปิงบอกทุกๆคนลุงพระเดขนลุกขนพองไปทั่วตัวแกรีบบอกขึ้นอีกว่า นายฮ้อยเจ้าพูดผีตัวนายของมันยังคงอยู่เจ้าตัวที่ส่งนกผีมานั่นแหละหากมันรู้ว่าบริวารของมันถูกกำจัดมันคงจะโกรธและคงจะเข้ามาที่นี่อย่างแน่นอน ให้มันมาเถอะพ่อลุงเขาก็อยากจะเห็นมันเหมือนกันว่ามันเป็นผีอะไรทำไมจึงดุร้ายนัก ทางอุ่นเปิงไม่หวาดหวั่น แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ลุงพระเดบอกพักเดียวเท่านั้นก็มีเสียงลมพัดดังอู้อู้มาอย่างรุนแรงทางทิศตะวันตกด้านหลังหมู่บ้านจนต้นไม้ยอดไม้โอนเอ็นไปมาอย่างน่ากลัว แล้วเงาร่างสูงใหญ่ของพูดผีตนหนึ่งก็พุ่งวูบมากับสายลมมันกระโดดตุบลงมายืนจังก้าอยู่ห่างจากกองไฟไปประมาณสี่ห้าวาตัวของมันสูงเกือบสามเมตรหน้าตาทะมึงทึงดุดันลูกตาทั้งคู่แดงโพลงโพลงสะท้อนกับแสงไฟ ลุงพระเดชครั้นแลเห็นก็กลัวจนตัวสั่นแกจำได้มันมันคือเจ้าผีตนที่แกเคยเห็นในความฝันที่ศาลผีใต้ต้นตะเคราะห์ ใครใครที่บังอาจทำลายนกแสกผีบริวารของข้า มันตะคอกถามกราดสายตาจ้องดูทุกๆคน ข้านี่แหละเจ้าผีร้ายข้าเป็นคนกำราบบริวารของเจ้า นายฮ้อยหนุ่มตอบอย่างไม่สะทกสะท้านเขาก้าวออกไปเผชิญหน้ากับมัน บังอาจนักบังอาจนักเจ้าหนุ่มเจ้าหาเรื่องใส่ตัวแล้วข้าจะหักคอเจ้าจงเตรียมตัวตายเถอะ มันตะคอกคำรามใส่อย่างน่ากลัวแล้วยื่นมือใหญ่ข้างขวาของมันหมายจะคว้าร่างของซางอุ่นเปิงไปขยี้ลุงพระเดชและลูกบ้านถอยหลังกรูดร้องลั่นอย่างขวัญหายแต่นายฮ้อยหนุ่มไม่ถอยเขากระชากดาบลงอาคมออกมาจากฝักแล้วฟันสกัดไปสุดแรงเกิดเสียงดังฉับ ฉับเดียวเท่านั้นข้อมือของมันก็ห้อยร่องแร่งเลือดพุ่งกระฉูดออกมามันส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดและโกรธแค้นแสนสาหัสบันดาลตนให้สูงขึ้นสูงขึ้นจนเกือบเท่ายอดไม้ มันยกเท้ากระทืบพื้นดังตึงตึงจนแผ่นดินสะเทือนสางอุ่นเปิงตะโกนร้องบอกทุกๆคนว่า ถอยออกไป ถอยออกไปห่างๆ จ่ายโพลุงพระเดชและลูกบ้านก็พากันกระโดดหนีอย่างไม่คิดชีวิตส่วนนายฮ้อยหนุ่มยังคงยืนนิ่งเผชิญหน้ากับมัน เขาดึงปืนยาวลงอาคมออกมาประทับบ่าพอเห็นเจ้าภูตผียักษ์ตนนั้นขยับตัวยกเท้าขึ้นหมายจะกระทืบเหยียบร่างของเขาให้บี้แบน เขาจึงเหนี่ยวไกปืนยิงสวนไปอย่างรวดเร็วสามนัดติดติดกัน ปัง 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 เสียงปืนลงอาคมก้องกังวาน ร่างของเจ้าผียักษ์สะดุ้งเฮือกแล้วทรุดฮวบลงกองกับพื้นร้องครางโอยโอยอยู่อึดใจหนึ่งก็แน่นิ่งหมดฤทธิ์และร่างอันใหญ่โตซึ่งเกิดจากอาถรรพ์จำแลงของมันก็เล็กลงเล็กลงอย่างรวดเร็วอึดใจเดียวเท่านั้นก็หายวับไปกับตา มันหายไปแล้วโอ้นายฮ้อยเก่งเหลือเกินต่อสู้กับภูตผีได้ประหลาดเหลือเกินประหลาดจริงๆลุงพระเดชและลูกบ้านพากันตะโกนพูดลนลานยังตื่นเต้นดีอกดีใจ มันดับสูญไปแล้วต่อจากนี้ไปมันจะทำร้ายใครๆไม่ได้อีกพรุ่งนี้พวกลุงจงไปตามชาวบ้านให้กลับมาอยู่กันตามเดิมเถอะไม่ต้องกลัวแล้ว นายฮ้อยหนุ่มบอกลุงพระเดชแล้วชวนจายโพเดินกลับค่ายพักแรมกองวัวต่างของตน พอรุ่งเช้าหุงข้าวกินกันแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางต่อแต่ยังไม่ทันจะได้เคลื่อนขบวนลุงพระเดชและลูกบ้านก็วิ่งมาหาพลางบอกว่า นายฮ้อยอย่าเพิ่งไป จงหยุดพักที่นี่อีกสักวันสองวันก่อนเฮาจะไปตามลูกบ้านของเฮามาทำพิธีผูกข้อมือรับขวัญเพื่อตอบแทนบุญคุณของนายฮ้อยที่เมตตาช่วยชีวิตของหมู่เฮาบุญคุณของนายฮ้อยมากมายนัก ลุงพระเดบอกด้วยความกตัญญูซาบซึ้งใจแต่นายฮ้อยหนุ่มปฏิเสธอย่างสุภาพว่า ลุงพระเด เฮาและคณะคงอยู่ร่วมงานไม่ได้เพราะต้องเดินทางกันต่อไปอีกเฮาช่วยเหลือด้วยความยินดีเต็มใจไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยลาก่อนโอกาสหน้าหากผ่านมาคงจะได้พบกัน เสียดายเหลือเกินนายฮ้อยกลับมาอีกนะลาก่อน ลุงพระเดชพูดด้วยความรักและอาลัยยืนมองตามกองวัวต่างของนายฮ้อยหนุ่มซางอุ่นเปิงที่ค่อยๆเคลื่อนขบวนห่างออกไปห่างออกไปจนลับหายไปจากสายตา